จับใคร
พี่ไหม
ก็ไม่มีอ่านหนังสืออยู่อ่ะ อืมโอ้ช้างตัวอย่างนี้เหรออืม ว่าย ว่ายใครมาแย่งหนังสือเราอ่านนี่ อืม แล้วใครมาเหยียบตรงนี้เหรอนี่ แล้วใครมาขึ้นตรงนี้ล่ะ เอาใครมาขึ้นล่ะว้าย แอบมาอยู่ตรงนี้นี่เอง พี่หมีอ่านหนังสือ โอ้มีช้างด้วยเหรอ บังก่อนบังหน้าก่อนไหว โอ้หนังสือที่ไหนเนาะในหมู่บ้านเลี้ยงช้างโอ้ยังไงนะ ยังไงนะ ยังไงนะโอ้ ไหว โอ้หนังสืออยู่ข้างหลังไปอ่านหนังสือข้างหลังก่อน เดินมาก่อนอืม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  โอ้ วาย เจอเด็กแล้ววาย เจอเด็กแล้ววาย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  กระโดดจับปุ้มอ่านหนังสือไหม อ่านหนังสืออย่างนี้เองเหรอ โอ้มีตัวไหว โอ้ย หลบกันไอ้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  เดี๋ยวขอนั่งอ่านหนังสือก่อนนะ โอ้ยเหนื่อยจังง่วง ง่วง อ่านหนังสือนะ มาอ่านหนังสืออยู่ข้างหลังก่อนอ่านคนละหน้าพี่พาวอ่านหน้านี้พี่หมีอ่านหน้านี้ แล้วก็ เอามาหน้ามาเจอกัน คุณพ่อคุณพ่อเดี๋ยวขออ่านหนังสือก่อนนะ นะจ๊ะโอเคโอเคโอเค อ่านหนังสือก่อน ช้างมันตัวอย่างนี้เองเหรอ อะไรใครมาแย่งอ่านล่ะ คุณพ่อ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  พี่พาวแย่งอ่านหนังสือหมดแล้วอยากอ่านหนังสือจังเลย ขออ่านหนังสืออ่านหน่อย พี่พาวอ่านให้ฟังหน่อยสิคะ อืมพี่พาวไม่อ่านเหรอ พี่พาวไม่อ่านเหรอ อ่านหนังสือนะจ๊ะ อ่าอู้นั่งอ่านหนังสือบนตักคุณพ่อสบายจังเลย อู้มีช้างด้วยล่ะ ไหว ใครมาแย่งอ่านล่ะนี่จุกจีเลยจุกจีจุกจีเลยแย่งอ่านหนังสือกันเหรอ เหนื่อยจัง เล่นกับพี่พาวเหนื่อยง่วง แน่แน่อยู่ตรงนี้นี่เองอ่านหนังสือเหรอ โอเค เดี๋ยวอ่านหนังสือก่อน เอาขึ้นมาขึ้นมา อ่านหนังสือว่าอะไรบ้างนะ ไหว อ่านหนังสือก่อนอู้อ่านใกล้ไปไม่ดีเดี๋ยวตาเสียห่างๆห่างๆหน่อย อืม ไหว แอบหลังพี่พาวดีกว่าเกาะหลังไว้เลย ไม่อยู่อยู่ด้านนี้ หันมาด้านนี้แล้ว อ่านหนังสือนะ โอเค เก้าอี้ นั่งตรงไหนนั่งตรงไหนดี เอาพี่หมีนั่งตรงไหน ตรงไหน แล้วพี่หมีขึ้นนะ โอ้ยลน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  กระโดดนะจำไหม one two three อยู่ไหนอะ ไออยู่บนหัวเด็กจับหัวเลย ปีนจากข้างล่างลงมาไหม โอเค วายวายวาย พี่พี่หมีทำอะไรไต่นะ พี่หมีปีนปีนโซฟานะ พี่หมีทำอะไรนะ พี่หมีทำอะไร พี่พี่หมีจะทำอะไรตอนนี้ ปีน ปีนโซฟา ตรงนั้นด้วยเหรอ ถ้าเดินก่อนนะ ปีนไหม ปีนนะ อึ๊บ อ่า อ่า โอ้ยจะหลุดจะหลุดจะหลุดโอ้ยจะหลุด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 ว้าบหลุดแล้ว อืม โอ้ยโอ้ยล้มจริงๆเลยอ่ะพลิกตัวก่อน เดิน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 ไอ้ไต่ลงไต่ลงไต่ลงถอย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  แกลง พาจะลงเหรอ พาจะลงเหรอ พาจะลงเหรออุ้มเหรอ อุ้มใคร อุ้มพาเหรอ ให้หมีขึ้นเหรอ